มันจะไปมีอะไรน่าเป็นห่วงวะ ผมเชื่อว่านี่อาจจะเป็นคำถามแรกของท่านผู้ชม ที่ได้อ่านชื่อคลิปวิดีโอนี้ก่อนจะกดเข้ามารับชม เพราะเอาเข้าจริงๆ มันจะแตกต่างอะไรกับเอเลี่ยนในการ์ตูนเบนเทน แค่เปลี่ยนจากอาร์กติกกัวน่าเป็นทาลาเลโลทาลาล่าหรือแท้ที่จริงแล้วบอมบาดิโรคอคดิโดมันคือ Ultimate Jet Ray กันแน่วะ แม้ว่าภาพลักษณ์ภายนอกของมัน อาจจะไม่ได้สร้างปัญหาให้เราเห็นเป็นรูปธรรม แล้วแล้วไงล่ะ มีชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ต เด็กๆชอบ ผู้พัฒนาใน Roblox ก็หยิบเอามาทำเกม และดึงดูดเด็กๆให้เข้าไปเล่น จนแทบจะกลายเป็นเชื้อไวรัส ที่แพร่กระจายไปทั่วแพลตฟอร์มอย่างรวดเร็ว หันไปซ้ายก็ Brainrot หันไปขวาก็แอดมินทุงทุงทุงมันจะไปมีพิษสงอะไรอีก ใช่ครับ ถ้าหากเรามองชายคนหนึ่งใส่สูทจากข้างหน้า เราก็จะเห็นแค่ชายใส่สูทคนหนึ่งแต่ถ้าหากเรามองในอีกมุมหนึ่งที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นเช่นนั้น โลกทัศน์ก็จะเปลี่ยนไป เราจะเห็นภาพใหม่ๆที่ไม่เคยเห็น ตัวละคร Brainrot ก็เช่นกัน เชื้อไวรัสนี้มันแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว มีทั้งผู้คนและเด็กๆแห่เข้าไปเล่นกัน แต่จะมีใครสักกี่คนที่จะเห็นถึงข้อเสียของมัน และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำหน้าที่ฉายเรื่องราวในอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังคาดไม่ถึงของผลกระทบที่เกิดขึ้น เมื่อ Brainrot เข้ามาเยือนในแพลตฟอร์ม Roblox ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ดันอัลกอริทึมของคลิปนี้ขึ้นไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดกันด้วยนะครับ เพื่อเดินทางไปสู่ หนึ่งแสน Subscribe ไปด้วยกัน พร้อมกับไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ Robux แท้อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว เติมโค้ดเกม บริการเติมเกมออนไลน์ที่ให้บริการมาแล้ว ห้า ปี ปราศจาก Robux พิษ เติมผ่านระบบเกมโดยตรง ไม่เปลี่ยนประเทศ ไอ ดี ย้ำ Robux แท้โว้ยแต่ถ้าหากใครไม่สะดวกเติม ไอ ดี Pass Gift Card ก็ได้นะ โปรลดแรง เติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าเติมเองถึง หกร้อย บาท สะดวกปลอดภัยฝุดๆ แถมยังมีโค้ดไอเทมพิเศษ และไอเทมเด็ดๆจำหน่ายอีกด้วย เกมอื่นๆก็มีนะครับ ไปหาดูกันได้ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด TGROBOOD ยี่สิบหก รับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาท ของแท้ราคาเด่น ดีลคุ้มจัดเต็ม สายเติมไม่ควรพลาด นึกถึง Robux ให้คิดถึงเติมโค้ดเกม รอฟังอะไรกันเล่าไปเติมได้แล้ว ถ้าสมมุติว่าผมไม่เปิดดนตรี ไม่มีการใส่ภาพประกอบ มีแต่เสียงของผมที่บรรยายไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมจะสามารถดูคลิปวิดีโอจนจบได้ไหมครับ ผมคนหนึ่งแหละที่ทำไม่ได้ มันไม่ใช่เพราะว่ามันน่าเบื่อ เพราะเอาเข้าจริงๆเรื่องน่าเบื่อหลายๆอย่างที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็เคยเจอมาแล้ว และบางครั้งเราก็จดจ่อกับมันได้ แต่พอบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่ใช่สิ่งที่จะกระตุ้นเราทุกวินาที บางครั้งเราก็จดจ่อกับมันไม่ได้ ก็เหมือนกับพวกคุณตอนนี้ไง เริ่มรู้สึกเบื่อแล้วใช่ไหมล่ะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะ อุตส่าห์เข้ามาดูแล้ว ไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ อ่ะ เปิดเพลงสักหน่อย ถ้าจะให้อธิบายว่า Italian Brainrot คืออะไร แบบกำปั้นทุบดิน มันก็คือคอนเทนต์ขยะ หรือที่เราเรียกกันว่า slop นั่นเองครับ มันคือภาพที่ถูกสร้างจาก เอ ไอ โดยมีคอนเซปต์คือการนำเสนอสองสิ่งมาผสมรวมกัน จนเกิดเป็นตัวละคร Italian Brainrot จากนั้นก็จะมีเสียงพากย์จาก เอ ไอ เป็นภาษาอิตาลี
Trallallero trallallà. Tralalelo Ramadalila.
ซึ่งจะเล่าถึงที่มาที่ไปของตัวละครนี้ คล้ายกับการเล่าเรื่องราวสยองขวัญของตัวละครแปลกประหลาด เด็กๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไร เข้าไปดูก็จะรู้สึกสนุก หรืออาจจะรู้สึกชื่นชอบในตัวละครของพวกมัน แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือเยาวชน เวลากดเข้าไปดูก็จะรู้สึกว่าสมองกำลังตายลงไปอย่างช้าๆ เพราะมันไม่ได้มีสาระ ไม่ได้มีแก่นสารอะไร ไม่ได้มีประโยชน์ต่อสมองของเรา และไม่มีตรรกะใดๆทั้งสิ้น มันถูกสร้างขึ้นมาแบบลวกๆ เน้นปริมาณ และเน้นความเพียรเพื่อให้เด็กๆกดเข้าไปดูด้วยความสงสัย และด้วยภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของเรา การดูซ้ำๆ การฟังซ้ำๆ ก็อาจทำให้สิ่งเหล่านี้แทรกเข้าไปในหัวสมองของเรา วันใดวันหนึ่งที่เรากำลังคิดอะไรเพลินๆ ไม่แน่คำว่าทุงทุงทุงซาหัวอาจจะแทรกเข้ามาอยู่ในหัวสมองของเรา หรือหนักไปกว่านั้นก็คือจู่ๆเราก็พูดออกมาว่าชิมแปนซีนีบานานีนีโดยที่ไม่มีอะไรมากระตุ้นเลย
Scimpanzini bananini.
ไม่ได้มีความจำเป็นให้เราต้องพูดออกมาด้วยซ้ำ แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือคอนเทนต์เหล่านี้มันดูง่ายครับ ใช่ครับ ท่ามกลางโลกที่ต้องการคำตอบอย่างรวดเร็ว โลกที่ต้องการคอนเทนต์ที่เสิร์ฟเร็ว และย่อยง่าย มันจึงไร้อุปสรรคขวางกั้นเมื่อสมองของเรา เปิดให้คอนเทนต์ขยะพวกนี้เข้ามาในสมอง ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง หรือเนื้อหาก็สามารถจดจำได้ง่าย ถ้าหากว่าท่านผู้ชมลองไปสำรวจเด็กสมัยนี้ดู ที่คุณพ่อคุณแม่มักจะหยิบยื่นมือถือให้เล่นตั้งแต่ยังเด็ก คลิปวิดีโอสำหรับเด็กที่พวกเขากดเข้าไปดู ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเด็กๆทั่วไป ซึ่งเป็นคลิปที่สร้างความรู้และวิวัฒนาการของเด็กได้ดี
ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกทุกที่ก็ฮีฮี
แต่พวกเขากลับไม่สามารถดูมันได้จนจบ ดูคลิปวิดีโอนี้เพียง สามถึงห้า วินาที ก็ปัดไปดูคลิปอื่นแล้ว แล้วคลิปต่อๆไปก็ไม่เคยดูจนจบ และหนักไปกว่านั้นก็คือการกดเร่งเวลาคลิปวิดีโอให้มันเร็วขึ้น ราวกับว่ากำลังใช้ Made in Heaven รีเซ็ตจักรวาลยังไงอย่างนั้นเลย แต่เมื่อมีสิ่งที่เรียกว่า Short หรือจำพวกคลิปวิดีโอสั้น ดูจบก็ปัดไปดูอีกคลิปหนึ่ง เพราะแต่ละคลิปมันสั้น และแทบจะไม่เกินหนึ่งนาทีเลย เด็กเหล่านั้นกลับสามารถดูมันได้ทั้งวี่ทั้งวัน อย่าว่าแต่เด็กเลยครับ ผู้ใหญ่ก็ไม่เว้น เคยลองสังเกตตัวเองจริงๆกันไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเข้าห้องน้ำ ช่วงเวลาว่างจากการพักงาน หรือก่อนนอน เราก็มักจะดูคลิปวิดีโอสั้นพวกนี้เป็นประจำ แต่พอหลังจากนั้นที่เรากลับเข้ามาสู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนา หรืองานประชุม เรากลับรู้สึกว่าเวลามันช่างเดินช้าเสียจริง เมื่อไหร่จะจบสักที มัวแต่พูดอะไรที่มันไร้สาระอยู่ได้ เมื่อไหร่จะเข้าประเด็นสักที มัวแต่อารัมภบทอยู่ได้ หรือแม้กระทั่งการเสพสื่อภาพยนตร์ หรือซีรีส์ที่ผมเองก็พบเจอมากับตัว หลังๆมานี้เวลาที่ผมเสพสื่อภาพยนตร์ ผมเริ่มรู้สึกติดรสชาติของการที่เล่าเรื่องกระชับ บิวอัพสนั่น เน้นความมันเต็มพิกัดทั้งที่ก่อนหน้านี้ภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องช้าอย่าง The Irishman คนใหญ่ไอริชที่มีความยาวถึง สาม ชั่วโมง ผมกลับดูมันได้สบายๆ ไม่ง่วงเหงาหาวนอน ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ตัวการก็คือคลิปวิดีโอสั้นเหล่านี้นั่นเอง เพราะเราชอบในสิ่งที่จบเร็ว ชอบสิ่งที่สั้นกระชับ สมาธิที่เราจะจดจ่อกับอะไรบางอย่างก็เริ่ม drop ลง หรือจะให้ชัดกว่านี้ท่านผู้ชมลองไม่จับโทรศัพท์มือถือสักหนึ่งชั่วโมงดูไหมครับ โดยที่ไม่มีอะไรให้จดจ่อเลย ไม่ต้องฟังพอดแคสต์ ไม่ต้องเปิดหนัง ไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่นิ่งๆสักหนึ่งชั่วโมง เชื่อไหมล่ะครับ น้อยคนจะรอดหนึ่งชั่วโมงนี้ไปได้ หรือถ้าหากรอดไปได้ ก็จะรู้สึกว่าหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาช่างลำบากยากเย็นเหลือเกิน เพราะปกติทุกครั้งเราจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เปิดหน้าจอเข้าไป แต่ข้างในความคิดของเรากลับไม่มีจุดหมายปลายทางที่จะทำอะไรกับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เลย ยืนว่างๆก็หยิบมันขึ้นมา นั่งว่างๆก็หยิบขึ้นมาอีกทั้งๆที่ก็ไม่มีเหตุผลว่าต้องหยิบขึ้นมาทำไม จนสุดท้ายก็เกิดเป็นความเคยชิน และไม่ง่ายที่จะสามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ คลิปวิดีโอสั้นบางอย่างที่เยาวชนและผู้ใหญ่เข้าไปรับชมก็อาจจะมีปะปนกันบ้างระหว่างคลิปที่มีสาระ หรือคลิปวิดีโอที่ไร้สาระ แต่กลับสร้างความตลกโปกฮาให้กับเราได้ ทีนี้เมื่อเราหันกลับมามองที่เด็กๆ พวกเขารับชมอะไรกันบ้างล่ะ พวกเขาเปิดคลิปการเมืองเหรอ ก็คงไม่ พวกเขาเปิดคลิปเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์อย่างนั้นเหรอ ก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะผู้ปกครองส่วนใหญ่น่าจะเปิดโอกาสให้ลูกๆของพวกเขาได้มีเวลาอยู่กับโทรศัพท์มือถือแบบจำกัดเวลา ด้วยเหตุผลนี้ พวกเขาจึงเลือกที่จะเสพสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุด ให้เร็วที่สุดก่อนที่ระยะเวลาแห่งความสุขจะหมดลง และหนึ่งในนั้นก็คือตัวละคร Italian Brainrot ที่ต่อให้คุณพยายามจะทำความเข้าใจ ว่าทำไมเด็กๆถึงชอบตัวละครเหล่านี้ ก็แทบไม่มีทางสำเร็จได้ และเมื่อเราพูดถึงสื่อคลิปวิดีโอ เราก็กลับมาดูที่สื่อเกม ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้อีกว่าแพลตฟอร์ม Roblox ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่รวบรวมจินตนาการของผู้สร้าง เอามาไว้อยู่ในแพลตฟอร์มเดียว มันเข้าถึงง่าย มันเปิดกว้าง จึงทำให้มีเกมแนว Brainrot เข้ามาอยู่ในตลาดของแพลตฟอร์มนี้อย่างล้นหลาม เกมที่เด่นชัดที่สุดเลย นั่นก็คือเกมอย่าง Steal a Brainrot มันไม่ใช่เกมที่มีกลไกซับซ้อนอะไรเลยครับ เป้าหมายหลักของมันมีเพียงอย่างเดียว คือการแย่งชิงตัวละคร Brainrot มาจากคนอื่น เพื่อเพิ่มความเร็วในการผลิตเม็ดเงิน หรือปลดล็อกไอเทมต่างๆ จุดที่น่ากังวลที่สุดของเกม Steal a Brainrot ไม่ใช่แค่เรื่องของการแย่งชิงของในเกมหรอกครับ แต่มันคือการวางรากฐานทางความคิดที่ว่าความสำเร็จที่เร็วที่สุด คือการพรากของจากคนอื่น ในขณะที่เกมทั่วไปสอนให้เราพยายาม ฝึกฝนหรือสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่เกมแนวนี้กลับสอนให้เด็กๆ มองหาทางลัดที่ง่ายที่สุด นั่นก็คือการเดินเข้าไปกดขโมย จากคนที่เพียรพยายามมากกว่า มันคือการสร้างวงจรความพึงพอใจชั่วคราวที่ได้มา โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามให้มาก เมื่อเด็กๆได้รับรางวัลจากการชิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมองของเขาก็จะเริ่มเพิกเฉยต่อความลำบากของผู้อื่น และมองข้ามคุณค่าของการสร้างสรรค์ไปจนหมดสิ้น นี่แหละครับคือการเริ่มต้นของอาการสมองเน่าในมิติของพฤติกรรม เมื่อเด็กเริ่มชินกับการเอามามากกว่าการลงมือทำ พวกเขาก็จะกลายเป็นเจเนอเรชันที่ขาดความอดทน และมองว่าความสำเร็จที่ต้องใช้เวลานั้น เป็นเรื่องที่น่าเบื่อจนเกินไป และถ้าหากเราลองมาวิเคราะห์ดีๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเรายูทูบเบอร์ทำคลิปวิดีโอพูดถึงตัวละคร Brainrot ในมุมมองของการวิเคราะห์ หรือในมุมมองจากการวิพากษ์วิจารณ์จากความเห็นส่วนตัว หากมีคำพูดไหนที่ระแคะระคายหูพวกเขา พวกเขาก็จะแสดงอารมณ์และต่อต้านออกมาเป็นลักษณะตามถิ่นกำเนิด หากสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของเขา มีเพียงแค่โทรศัพท์มือถือ ไม่ค่อยจะมีพ่อแม่มาสั่งสอน วันๆเอาแต่ทำมาหากิน หรือใช้คำหยาบพูดคุยกันในบ้าน ทุกอย่างที่สะสมมาเมื่อหยิบเอามารวมกัน ก็จะเกิดเป็นหลากคอมเมนต์ toxic ที่ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์เริ่มต้น หรือเป็นโปรไฟล์ของคุณพ่อคุณแม่ หรือที่หนักไปกว่านั้นก็คือโปรไฟล์ของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย จะทำให้ยูทูบเบอร์แอบสงสัยไม่ได้ว่านี่กูโดนคนแก่ด่าเหรอวะเนี่ย แล้วทำไมผมถึงรู้ล่ะ มันก็เป็นเพราะว่าผมเคยเจอแล้วนะสิ Steal a Brainrot กำลังจะถูกลบออกภายในสิ้นปีนี้ เก่ง ไหนจะเป็นคลิปวิเคราะห์ มันก็ยังมีคนมึนๆออกมาเถียงอีกว่าข่าวปลอม นี่โดนดูดสมองไปหมดแล้วเหรอวะนั่น แม้กระทั่งในช่วงที่ผมลอง test ระบบองครักษ์พิทักษ์ Brainrot ก็มากันเต็มเลย
มาไปทำช่องแปลกๆเต็มแป้งที่ไหนมันเป็นยาอ่อนอีเคยรู้ไหมว่าแบบนี้มันใช้สมองและความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างตัวละคร โอ จี มาประกอบอาชีพ
เอ่อครับแอดมินทุงทุงทุงซาฮูระมันจึงเป็นสิ่งที่เราเข้าใจกันดี ว่าเด็กส่วนหนึ่งที่ชื่นชอบเกมอย่าง Steal a Brainrot มักจะอยู่ในสภาวะที่ต้องการจะเอาชนะทุกสิ่ง เห็นบ้านของผู้เล่นคนอื่นก็อยากจะไปขโมย เห็นคนอื่นเข้ามาขโมยของเราก็อยากจะเอาชนะ แต่เมื่อทุกอย่างไม่สมหวังดังใจปรารถนา อารมณ์หงุดหงิดต้องมา อารมณ์โกธาต้องมี ทั้งในเกมและนอกเกม Steal a Brainrot จึงเป็นประเภทเกมที่ต้องใช้วิจารณญาณให้มากสำหรับเด็กที่เปรียบเสมือนกับผ้าขาว คุณเล่นได้ครับ คุณสนุกกับมันได้ แต่ต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ไม่มีใครอยากมีปัญหากับเรา ถ้าเราไม่วิตกจริตไปเอง หลังจาก Steal a Brainrot สิ่งที่ตามมาก็จะเป็น Find the Brainrot เกมที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก gameplay หลักๆ ก็คือการตามหาตัวละคร Brainrot .png แล้วก็สะสมเก็บไว้ใน ไอ ดี แค่นั้นเลยครับ เกมมันก็มีอยู่แค่นั้นเลย และที่หนักไปกว่านั้น ภาพจากเกมส่วนใหญ่แล้ว มันก็คือภาพ เอ ไอ ที่สร้างขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่แพลตฟอร์ม Obby หรือจุดลับภายในเกมเพื่อให้ผู้เล่นเข้าไปตามหาภาพ Brainrot .png แน่นอนว่าใครที่ได้เห็นเกมนี้เป็นครั้งแรกก็คงจะคิดว่ามันไปเล่นอะไรกันวะ Escape Tsunami for Brainrot เกมนี้น่าสนใจมากๆครับ ถ้าไม่นับ Brainrot เกมที่ถ้าเราวิ่งเข้าไปหยิบตัวละคร Brainrot กลับมาไว้ที่ฐานของเรา ยิ่งเราวิ่งไปข้างหน้าไกลมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้ตัวละครที่ rare มากขึ้นเท่านั้น เพื่อนำมาผลิตเม็ดเงินไปพัฒนาฐานที่มั่นของเรา รวมไปถึงความสามารถในการเคลื่อนที่ของเราด้วย นี่น่าจะเป็นเกมที่น่าสนใจที่สุดแล้วครับ ถ้าไม่นับ Brainrot
จะบอกกับผู้ชมว่าผมอัดไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ แล้วรอบนี้มาอัดใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าไฟล์หายครับ โง่ โหนั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย มันอะไรวะเนี่ยตัวมันใหญ่ใหญ่ไปครับ เราไปไล่หาตัวละคร Brainrot กันดีกว่านะครับ คือทำมาเล่นในเกมนี้นี่มันไม่ธรรมดานะทุกคน เห็นแล้วแบบผมอยากแบบไปนั่งไลฟ์หาเวลาไปนั่งไลฟ์เกมนี้เลยวันนี้มีตัวใหญ่อยู่ตรงนั้น ทันไหมเนี่ยกลัวไม่ทัน ไอ้ lightning นี่อยู่ๆมันจะมามันก็มาเกลียดมันวะไปครับวิ่งไป ก็คือเกมนี้มันจะให้เราแบบว่าวิ่งไปเรื่อยๆอย่าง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 นี้เลยนะครับ โอเครอดเมื่อกี้นี่ผมจุ่มมันเต็มๆเลยนะแต่ทำไมผมรอดวะ แปลกวะเอ้ยโอ้โห medium fast โอ้โห medium ไม่ทัน medium อีกคือถ้าเรามี วี ไอ พี เนี่ยเราจะเล่นง่ายมากกว่านี้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีห้อง วี ไอ พี ให้เราเข้าไปแอบนะวิ่งไป วิ่ง เอ้ย <laughs> ไม่ได้ เอ้า map เปลี่ยนโอ้โห Money event กูไม่อยากได้ เกมหมาโสก็เป็นเกมหมาคือต้องบอกก่อนว่าผมลองเข้ามาเล่นดูแล้วเว้ย โอเคเราได้ของมาแล้วเคยดูข้างหลังไว้ โอ้ย lightning lightning มาอย่างเร็วแอบก่อนไอ้น้อง ได้มาแล้วนะครับตัวใหญ่บิ๊กบึ้มเลเวลร้อยสิบเอ็ด วิ่ง วิ่ง วิ่งไปไม่ตูน หันไปมอง เช็คก่อน โอเค โอเคกลับที่ครับ ย่าเราได้สุดยอดตัวละครอะไรสักอย่างแล้วเราก็วางมันลงไปอืม คิว ดี ต่อ second โหเลเวลแบบบ้าไปแล้วอะแล้วดูเงินผมเฮ้ยถ้าอย่างนี้แสดงว่าความเร็วของผมก็จะ up ไปเลยโอ้โหความเร็วระดับนี้ไผสิหยุดได้โอ้โห Quicksilver โอเคผมเริ่มรู้สึกสนุกกับเกมนี้แล้วโอเค ไปครับ วิ่งวิ่งแอบ วิ่งฟึบ อันนี้ให้กระโดดอึ๊บ อึ๊บ Secret Area ตัวที่เป็นทีวีนะครับตัวนี้ หยิบมาโอเคเป็นของเราแล้วไอ้น้องแหม่ วิ่งไป เย้เป็นของเราแล้วไอ้น้อง
เนื่องจากแพลตฟอร์ม Roblox เปรียบเสมือนกับโลกใบหนึ่ง จะขึ้นหรือลงก็อยู่ที่กระแส เมื่อกระแสของ Italian Brainrot แพร่กระจายอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต เกมประเภท Brainrot ก็โผล่ออกมาให้เราเห็นกันมากมาย จนบางคนก็เริ่มรู้สึกรำคาญกล่าวว่าจะหาเกมดีๆเล่น แต่กลับจะต้องมาเจอพวก Italian Brainrot เต็ม feed ของ Roblox คำว่าเบื่อ Roblox จึงถูกใช้คล้ายกับคำว่าเบื่อ Brainrot แล้วเกมเหล่านี้มันก็ได้รับความนิยมมาก มีหลายๆ คนต่างก็ให้ความสนใจกับมัน ดึงผู้เล่นหลายๆ คนเข้าไปเล่น จนเกือบกลายเป็นแม่พิมพ์ผลิตเม็ดเงิน เพราะเด็กๆให้ความสนใจ และในบางครั้งที่ผมเห็นผู้พัฒนาบางคนสร้างเกมใน Roblox ผมก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจอยากจะสร้างเกมกับเขาบ้าง แต่เมื่อเรากลับมาคิดดูอีกที ถ้าจะเอา passion เราจะได้รายได้กับมันไหม เวลาที่เสียไปมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า แต่ถ้าหากเราจะเอารายได้
กูทำเกม Brainrot ดีไหม
มันเลยเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนักพัฒนา เมื่อเกมดีๆที่ตั้งใจทำกลับไม่มีคนเล่น แต่เกม Brainrot ที่ทำเอาลวกๆกลับทำเงินได้มหาศาล เหมือนกำลังทำให้ Roblox กลายเป็นสุสานของความคิดสร้างสรรค์ และกลายเป็นโรงงานผลิตเงินจากความลุ่มหลงของเด็กๆแทน เมื่อเห็นว่ามันเป็นกระแสก็พยายามดันมันจนสุดเพดาน และเมื่อสุดเพดานแล้วก็ทุบเพดานพุ่งขึ้นไปอีก ผลกระทบนี้ที่ผู้พัฒนาต้องพบเจอ แม้ว่ามันจะดูไร้สาระ แต่ถ้ามองดีๆ มันไม่ง่ายเลยครับที่เราจะสามารถเอาชนะจุดนี้ไปได้ และเมื่อย้อนกลับไปที่ผลกระทบของสื่ออย่าง Italian Brainrot มาผสมรวมกันกับแพลตฟอร์ม Roblox ทิศทางของสื่อและเกมที่กำลังดิ่งลงเหวนี้กำลังสร้างรอยแผลที่มองไม่เห็นเอาไว้ในสมาธิของเด็กๆ คำถามที่น่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นแบบไหน แต่มันคือคำถามที่ว่าในวันที่พวกเขาเติบโตขึ้นมา โลกที่เต็มไปด้วยตรรกะและความเป็นจริง จะยังหลงเหลือพื้นที่ให้คนที่มีภาวะสมองเน่ายืนอยู่ได้อีกหรือเปล่า ในทุกๆ ครั้งที่เรากดเข้าไปดู หรือกดเข้าไปเล่นเกมเหล่านี้ เราอาจจะไม่ได้แค่เสียเวลาไปครับ แต่เรากำลังร่วมกันรดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์ที่ผิดเพี้ยน เมล็ดพันธุ์ที่เติบโตขึ้นจากความฉาบฉวย และความว่างเปล่าที่ถูกฉาบด้วยสีสันอันสดใส เรามักจะพูดถึงเรื่องการพัฒนาสติปัญญา แต่เรากลับมองข้ามความเงียบสงบที่สมองของเราควรจะได้รับไปจนหมดสิ้น ในวันที่โลกของเด็กๆเต็มไปด้วยเสียงตะโกนไร้สาระของตัวละคร พี เอ็น จี และการแย่งชิงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเราไม่อาจหยั่งรู้ได้เลยครับว่าเมื่อเมล็ดพันธุ์เหล่านี้เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ พวกเขาจะยังคงหลงเหลือพื้นที่ให้ความอดทน จินตนาการ หรือความเข้าใจในความสวยงามที่ลึกซึ้งได้อีกไหม หรือสุดท้ายแล้วโลกทั้งใบจะกลายเป็นเพียงห้องสี่เหลี่ยมที่มืดมิดที่ผู้คนต่างเอาแต่จ้องมองความว่างเปล่าที่ส่งเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและเรียกมันว่าความสุขแล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าความสวยงามที่แท้จริงของ Roblox คืออะไร หรือว่าเรามาถึงจุดที่ความไร้สาระกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ไปแล้ว คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการนำเสนอของคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ออกไป แล้วก็อย่าลืมกด sub เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เนื้อหาของคลิปวิดีโอหมดลงเพียงเท่านี้ พบเจอกันในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ
Yeah. Uh. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worried about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Don't roll like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants a new S class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hula class. Get the gab, I talk that gift. Strut like Unk, bet I walk that shit when I'm up, that's it.